หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ตัว sub bass เท่านั้นจากทาง Mackie ในรุ่น เอส อาร์ สิบแปด เอส เป็นลำโพง sub bass ที่เป็น Active ใช้งานกลางแจ้งได้ ตกใบละ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูและอธิบายสเปคคร่าวๆว่าในราคานี้มีฟังก์ชันอะไรน่าใช้ มีโหมดอะไรที่น่าใช้บ้าง ก็รุ่นนี้จะเป็นลำโพง sub ในระดับกลางนะ จริงๆ เขาจะมีรุ่นที่ต่ำกว่านี้ก็คือรุ่น Trump แต่รุ่นนี้จะเป็นระดับ professional ขึ้นมาหน่อย อ่า ก็ได้กำลังขับที่เยอะกว่าตัว Trump เดี๋ยวมาอธิบายสเปคกันอีกทีหนึ่งอ่า ในกล่องก็มีคู่มือให้ แล้วก็ตู้โคตรใหญ่ น้ำหนักประมาณ สามสิบสาม กิโล ตัวนี้ต้องแบกสักสองคนน่ะกำลังดี มาดูสิ สามหมื่นสาม พันเก้าร้อย โอ้โห นี่ ไงอ่ะเดี๋ยวเอาถุงออกให้หน่อย อ่ะยกขึ้น โอเค เฮ้ยยกสองคนก็ได้นะ ไหนลองลองเลย เฮ้ยสองคนพอไหว แต่ถ้าคนเดียวเนี่ย
อย่าอย่าหลังหัก
โอ้โห หนักอยู่ประมาณ สามสิบสาม กิโล ตัวนี้เป็นดอก สิบแปด นะ เป็นรุ่น เอส อาร์ Series ก็คือ เอส อาร์ สิบแปด เอส มาด้วยกำลังขับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เลยนะ ตัวนี้เป็นลำโพง Active Active ดียังไง Active ก็คือเขาจะมีแอมในตัวเราไม่ต้องไปหาใช้ power อะไรแล้ว เพราะว่าเขาใส่แอมมาในนี้แล้ว ใส่ power มาในนี้แล้ว สามารถที่จะเสียบปลั๊กต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ จากมิกเซอร์เข้าแล้วเสียงดังเลย เดี๋ยวนี้เน้นความสะดวกสบายลำโพง Active ค่อนข้างที่จะแนะนำน่าใช้มากๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดู อ่า ตรงนี้ก็จะมีไฟบอกสถานะเวลาเราเปิดปิด นี่ เวลาเราเปิดก็จะเป็นไฟสีเขียวขึ้นมา นี่เป็นโลโก้ Mackie ในส่วนของกระจังหน้าถือว่าโอเคแข็งแรง อ่ะ ไปดูด้านหลังกัน ไล่มาเลยนะจากนี่ อันนี้คือ High Pass Mode ก็คือมันจะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเขาปรับแต่ง อี คิว มาแล้ว เขาทำ cross มาให้แล้ว เป็นระบบแบบ auto ใช้งานง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ sub ไม่รู้ crossover คืออะไร ไม่รู้ว่าการปรับแต่ง อี คิว คืออะไร ตัวนี้ค่อนข้างที่จะง่ายและตอบโจทย์ เพราะว่าเขาให้โหมดมา อย่างโหมดแรกเนี่ยเป็น flat flat ก็คือกลางๆ อ้าว เครื่องดนตรีปล่อยมาไง mix ปล่อยมายังไง เรากดโหมดนี้ได้เลย ก็จะได้เสียงย่านเบสแบบ original อ่ะ ประมาณนั้น แต่ว่าอันต่อไปที่เป็น deep เนี่ย deep ก็คือลึกตามชื่อเลย เขาจะดันย่าน low ขึ้น เพื่อให้เบสมีความนุ่ม มีความลึกมากขึ้น อ่ะ ต่อไปเป็นโหมด punch punch เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราชอบกระแทกกระแทก ใช้สำหรับเพลงแนวแบบเมทัลแนวล็อกที่ต้องการเสียงกลองที่มันแบบตึบๆกระแทกแต่หางเสียงสั้นๆ ไม่ได้ไม่ได้บวมมาก เราสามารถใช้ punch ได้อ่าส่วน variable ตัวนี้มันจะเหมือนเราใช้ crossover อันนี้จะเป็นการควบคุมแค่กึ่ง manual อย่างนี้ดีกว่า คือเราจะใช้ย่านเบสที่เท่าไหร่บ้าง ว่าจะเป็นตั้งแต่ ตัวนี้มันจะเลือกได้ตั้งแต่ แปดสิบ เฮิร์ตซ์ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ถ้าสมมุติว่าเราเลือกมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยลำโพงตัวนี้จะทำงานที่ความถี่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ลงไป ความถี่ที่มากขึ้นหรือเสียงกลางเสียงแหลมจะไม่ออกตู้นี้เลยอ่าเขาจะดันขึ้นไปตัวกลางแหลมด้านบน ก็สามารถทำให้เราคัดย่านได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ crossover อ่าไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ crossover เขามีเหมือน crossover มาในตัวแล้ว ส่วนตัวนี้ก็เป็น front แอล อี ดี ก็เปิดเพื่อแสดงสถานะไฟด้านหน้าตู้อ่าให้ไฟติด ตัวนี้จะเป็น phase phase เอาไว้กลับ phase phase มันกลับกันอ่ะ มันทำให้เสียงมัน drop ลงหรือว่าเสียงเบสหายไปเราก็กดตัวนี้เพื่อกลับ phase ได้ ตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ อาร์ output ก็เป็นสเตอริโอหรือ mono เราสามารถที่จะต่อสเตอริโอหรือ mono ได้ด้วย ช่อง Input เราก็สามารถที่จะเสียบ Input ได้และทำเป็นสเตอร์ได้เพราะเขามี สอง Input A กับ B มือใหม่ถ้าเราจะใช้เนี่ย เราจะต่อลำโพงที่เป็นกลางแหลมเพิ่มอ่ะแนะนำให้ต่อ High Pass ไปเลย High Pass ก็คือเราจะส่งสัญญาณตัวที่เป็นกลางแหลมขึ้นไป เราจะไม่ส่งย่านเบสขึ้นไปทำให้เสียงมันแยกกันชัดเจน กับลำโพงกลางแหลมกับ sub bass เสียงมันจะไม่กลบกันไม่ตีกัน ตัว sub ก็จะปล่อยแค่เสียงทุ้มเท่านั้นอ่าส่วนกลางแหลมก็จะเป็นกลางแหลมออกไปอ่าไม่ควรต่อ full range นะ อันนี้แนะนำอย่าต่อ full range full range มันเอาไว้ต่อเพื่อเราเสริม sub อีกตัวหรืออะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว เราก็มาดูด้านล่าง อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟเหมือนปลั๊กคอมเลย เราเสียบปลั๊กปุ๊บเปิดเครื่องติดใช้งานได้เลย เพราะเขาเป็น Active เรียบร้อยแล้วอ่ามี crossover ในตัว มีแอมในตัวเรียบร้อย ก็ถือว่าคุ้ม แต่เดี๋ยวต้องมาลอง test กันดูว่าเสียงจะเป็นยังไงกับค่าตัวคู่นี้ในราคา หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ซึ่งแยกตัวออกมาแล้วก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ในแต่ละตู้ในแต่ละตัวในรุ่น เอส อาร์ สิบแปด จากทาง Mackie AssawaMusic เอาเข้ามาจำหน่ายแล้ว ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวกลางแหลมหรือว่าตัวซับวูฟเฟอร์หรือพวกมิกเซอร์ต่างๆ ก็มีใครอยู่นนท์ก็แวะเข้ามา test เสียงกันได้ ไม่ต้องไปไกล